อารำวงกันสักนิดหนึ่งครับอาจจะขึ้นมาไม่ได้แต่คุณแม่สามารถลุกรำได้ และก็ระวังตั้งวงกระแทกดั้งเพื่อนคนข้างหน้าข้างๆด้วย แม่ดอกบัวแดงครับ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลองผิดท่อน บัวงามมาน้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง อลาผุดผุดดำดำมาพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุด เอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะไรลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ ตายว่ายบึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนางหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแต่ จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัวงา บัว น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึ มาหอบหน่อยลมพัดจึงปล่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแต่งเรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรงไปเด็ดเงา บัว นอนเยอะไปนิด ขอบคุณครับคุณพี่โอ้โหคุณพี่ชื่นชมว่าสุดยอดนี้ผมก็ตื้นตันใจ ผมจะล่วงเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปรอรับ
เดี๋ยวแม่รอรับได้ครับป๋าสักครู่นึงครับป๋าหาป๋าก่อนป๋ายิ้มแป้นรอแล้ว
อัน
ขอบคุณครับ
ป๋า
ขอบคุณครับรวยๆขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่สบายแล้ว อ่ะตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วจับมือจับไม้ได้เต็มที่ครับมา จับไม้ด้วยจะฟาดใครแล้วแต่นะครับ ไม่จับไม้ก็ได้ครับเดี๋ยวเสี้ยนตำ อย่าไปไกลโทรศัพท์แม่สูบได้น้อย อ่ะให้หนูอ่ะไปไปโบ เคลียร์ตัวเองไปเคลียร์ตัวเองไป อ๋อขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ลำเอียงให้ดูซิ นี่ จะตลกใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เจอหลายงานข้างนี้ก็ได้ครับแม่ ได้ครับได้ครับ โอเคครับผมครับแม่ ใช่ รู้อยู่
ที่ไหนได้นะปลาโอนหมด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ไปทุกทางแหละจ้ะนะ ไปทุกทางครับตรอกซอยไหนมีผมเดินไปหมด จ้าถ่ายเลยแม่จ๋า โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ใช่ครับ เพลงอะไรก็ได้ที่อันร้องได้ร้องให้ฟังหน่อย เพลงอะไรดีล่ะ เพลงอะไรก็ได้ ช้าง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  เห็นช้างหรือเปล่า มันก็ไม่เบาแม่เอาแต่ขาเจ็บนี่เป็นมากเหมือนกันนะ เอาเพลงอะไรดีแม่ เพลงไหนก็ได้นะใต้เงาโศกแล้วกันนะน่าจะไม่โดน พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ ประมาณนี้แม่ผมไม่รู้จะรอดเปล่า ขอบคุณครับรอดแต่ละ พูดไปเรื่อยนะแม่นะ แม่ก็เดินเก่ง แทนความคิดถึงครับไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ ร้องลิเก ร้องลิเก แม่ร้องสิ ร้องลิเก อะไรนะแม่ เพลงอะอะไรนะแม่ เป็นลิเกคนจน เราแค่นี้ จะ เดี๋ยวโทรตามน้องซันมาแป๊บ ถ้าจะยาวขอบคุณครับ อะไรนะแม่ เสรีขอพรโอ้โหเพลงขอบคุณครับเพลงขอเพลงมาได้ครับแม่ <coughs> เสรีขอพรนะ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอ บารมีพ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ไลฟ์สดคนแบกรัก แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ครับผม ครับฝั่งนู้นยืนตะคริวขึ้นแล้วเนาะ ได้ครับ สักครู่นะครับสักครู่นะเดี๋ยววนไปให้ครบนะครับเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจกันนะ ได้ครับถึงแน่แม่จ๋า ครับขอจับหน่อยได้เลยครับจับเลยครับจับเลยครับโอ้โหจับอย่างเดียวไม่รูดแหวนนะแม่นะ เดี๋ยวต้องขึ้นลงขึ้นศาลกัน ครับ โอเคจับแบ่งกันจับ ครับครับ ได้ครับเหงื่อออกไปครับแหมหิมะตกขนาดนี้ ครับครับครับ ได้ครับขอใส่แหวนนะครับ ได้ครับขอมั่นเหรอครับแม่ได้ครับได้ครับ มั่นให้หลานสาวใช่ไหมครับ บอกหลานสาว3 ขวบครึ่งนะเดี๋ยวพี่จะรอ ขอบคุณครับอันนี้ลูกใครครับเนี่ย โอเคครับอาถ่ายเลยไหมแม่จ๋า น้องใบตองนะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักนะจ๊ะขอบคุณปากหวานนะแม่หน้าครบ จ้ะมาขอบคุณครับนะ อุตส่าห์ไม่กินข้าวเลยแม่กินสักนิดจ้ะนะ กินสักหน่อย เอามือไหนดีอาจารย์นี่จ้ะ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเร็วแม่ไม่กินข้าวมาด้วยเดี๋ยววูบ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับมาฝั่งนี้มาแล้วครับมา ยาวๆ ขอเพลงอะไรครับแม่ ขอโทษที่คิดถึง แม่เปิดเพลงอื่นบ้างไหมเนี่ย อำนาจแห่งความคิดถึงนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฟ้าตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย ขอบคุณครับเสียงยังใสอยู่นะขอบคุณครับ Amazing สุพรรณวันนี้มาสระบุรีแม่ แต่ร้องได้แต่ร้องได้ร้องให้ฟังได้ไปไหมแจ่มจันทร์ละไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานานประมาณนี้จ้ะแม่ แม่มองเหมือนลุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งขอบคุณครับคุณพี่ครับ ขอบคุณครับกลัวไม่ร้องให้ใช่ไหมแหมจะจบเพลงแล้วไม่ร้องได้ไงขอบคุณครับ กระทงหลงทางมีครับวันนี้เอามาด้วยขอบคุณครับ จับมือได้เลยครับไม่ต้องเขินอายขอบคุณครับ จับได้เลยครับครับครับผมฉีดวัคซีนครบแล้วครับไม่กัดแน่นอนครับ นะ ถึงผมกัดก็เป็นแค่รอยเขี้ยวไม่มีเชื้อ ครับจับได้เลย อะไรนะ มนต์คาถากลางของพี่การรัตนะร้องไงนะ ร้องยังไงนะเดี๋ยวพี่กลับมาถามใหม่ ครับ จับมือจับมือ แม่ไปบังคับลูกสินะจะร้องไห้นะ โอเคจ้ะรูดหมดเลยเหรอแหม อะไร แม่อยากฟังเสียงโทรหาแม่ด้วยนะได้แม่ว่างช่วงไหนสัก 2:30ได้ไหม ว่างทั้งวันเลยนะแหมดีจริงๆครับผม โอเคนะครับอ่ะ